จิตพระสังฆังเปิดบารมีพระแม่ธรณีเปิดธรณีอัญเชิ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันที่ เอ่อสิบนะคะ
ญ
ตุลาคมพศสองพันห้าร้อย
ท่านทั้งหลายเปิดจักรวาลจงมาดลบันดาลช่วยกันเปิดขุมทรัพย์เปิดขุมสมบัติให้โชคแก่ทุกคน
หกสิบสามนะคะ วันนี้พบกันกับสาวบึงบ้านสูบนะคะ แต่ว่ามาในนามของคุณแม่สาวดำพารวยนะคะ
ที่ทำบุญร่วมกันในวันนี้นะสถาละตรงนี้ก็จงี้เปิดบุญเปิดบารม
ค่ะ วันน ทำหน้าที่แทนคุณแม่นะคะ
ี
เพราะว่าคุณแม่ติดภารกิจค่ะ
ให้ทุกคนสมดังใจคิดจงสำเร็จ
ค่ะเป็นเจ้าภาพใหญ่นะคะ
ให้เสร็จสมใจสำเร็จโดยพลันจะพนัน
คุณแม่สาวดำพารวย
เถิ
ค่ะ พร้อมแฟนคลับ เอฟ ซีของคุณแม่ทุกท่านนะคะร่วมกันเป็นเจ้าภาพใหญ่นะคะวันนี้
ด ทิฏฐิ กิจ การประดุงงานการสร้างบำรุงพระศาสนาก็ให้เปิดทางเปิดทรัพย์เปิดสมบัติให้ทุกคนเร็วๆอย่าช้าจะได้มาร่วมกันสร้างบุญ
ก็เลยสาวบึงบ้านสูบก็เลยได้ตกเป็น
สร้างกุศลให้สำเร็จโดยพรัญจะพนัน
ทำหน้าที่แทน นะคะ ตกเป็นมือกล้อง
เถิ
สัมภาษณ์
ด สิทธิอันจริยังตถาคโตสัพพเพชรพระเดชมาหมอกมวยจันได้ก็ให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายโรคภัยหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยให้มีแต่ความสุขกายสบายใจให้เจริญรุ่งเรืองสีไล
เก็บบรรยากาศแทนคุณแม่นะคะ ก็โปรดขอประทานอภัย ทุกท่านนะคะ อาจจะพูดไม่คล่อง เท่าไหร่นะคะ ขอความเมตตากรุณาด้วยนะคะ
ให้พ้นภัยผ่านจะพนั้น
เพราะคุณแม่ท่านวันนี้ไม่มีเวลาค่ะ
เถิ
วันนี้เป็นงานบวงสรวง
ด ทิฏฐิลาโภนิรัตรังอีกทั้งราชรามหาราชทวีศักดิ์จงนิรันดรหลั่งล้นนันทีระทานล้นไหล
ของ พ่อปู่ศรีสุโธนะคะแห่งวัด แห่งวัด ถ้ำภูน้อยค่ะ
ไหลมาเทมาให้แก่ผู้คนที่มานาสถานแห่งนี้อย่ารู้ขาดเลยนะ
คุณแม่กำลัง
สิทธิเตโชชโยนิจังเดชอำนาจแต่ทั้งพ้องขจัดเสนียดจังไรมารภัยทั้งพยองหาวหาน
นับปัจจัยนะคะคุณแม่สาวดำพารวยค่ะ นับปัจจัยที่ถวาย ที่จะถวายท่านพระอาจารย์นะคะ
ขอจงมีชัยชนะทุกด้านปราบล้างไกลลีใครที่คิดไม่ดีคิดอุบาทอันตรายขอให้มีอันเป็นไป สัพพสิทธิพระวันตุโว ขอสัพพพรจงศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลจักรวาลจงดลบันดาลให้ผู้ที่มาณวันนี้สมปรารถนาทุกท่านผู้ที่ปรารถนาไว้แล้วยังไม่มา ที่ผู้ที่ปรารถนาไว้แล้วไม่มาขอขอให้มาขอผู้ที่ปรารถนาไว้แล้วมาขอแล้วก็ให้สมปรารถนาเมื่อมาถึงแล้วก็ให้สุขกายเจริญใจยิ่งวัฒนาจตุรพรพิทชัยขอให้แข็งแรงไรโรคภัยกินข้าวได้นอนหลับร่ำรวยปฏิภาณฐานะสารสมบัติให้มีแต่ความเจริญยิ่งวัฒนา สร้างบารมีอย่าได้ฝืดเคืองอย่าได้ขัดข้องในสิ่งที่ประสงค์ตลอดการเสร็จโส ข้าพระองค์พนากล่าวถวายนี้ เถิด โอ โอมนามัสสาธิปติ ข้าแต่พระศรี ทวีพิษพิสิสุรัตนาธิคุณ อดุลยเทพมหิทธิมเหวราธิบดีบรมเมศวรสุรศักดิ์วรฤทธิ์ดำรงศักดิ์และเอกอัครวัชรินทร์ปินสุทัศน์ทิพยเทเวศและอมรนิวาสุรักษกาพิธี ในภูมิโลกนี้เธอ
ใช่
ณ บัดนี้ข้าพระเจ้าจะกระทำพลีกรรมบูชายาคะพิธี
ฮัลโหลค่ะ จ้า
ตามคติประเพณีพิสัยจารีตโบราณขอเดชานุภาพอภินิหารสภาอำนาจธรรมสุจริตมหิทธิเทพทุกพระองค์จงประสาทประสิทธิ์กิจพิธีโดยอิสรานุภาพขอพร
บอจ้า คือสิวางสั่น อ๋อ เอาเอาไอ้นี่เขาไอ้นี่ฉันถอดฉัน ฉันถ่ายวิดีโอถ่ายทำอยู่ บจ้าจ้า
บรมวิสวนมหาวราสุกรีทิประไตยไกลาพ่อพร ตาจตุเทวราชโลกาปลาธิประไตยพิสิทธิ์ขอพรเทพผู้เรืองฤทธิ์สถิตในสมนขันสภานันจักรวาลภูมิภพไกวลเกาะเลาะลัดดาวารีสิงกรจุลธาตุกาดเมืองหนาวสถานทิพพิมานอมรเทวาสำนักขอพร สุรรักษ์อันเรืองเดชจงทรงเทวากรุณาเชิญช่วยบำรุงอภิบาลรักษาปวงคณะท่านเจ้าภาพทั้งหลายที่มาร่วมกันวันนี้ให้มีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาเงินขอให้มีเงินปรารถนาทองขอให้มีทองปรารถนาเกียรติยศชื่อเสียงอันหนึ่งอันใดขอให้มีเกียรติมียศมีชื่อมีเสียงตามที่ปรารถนาทุกๆประการนั้นเธอ ผู้ส ละข้างก็ดังดีบอกคอยอ่ะเตรียมตัวต่อไปกล่าวถวายเครื่องสังเวยท่านเสด็จมาถึงสองคราแล้ว อ่าก็ขออนุโมทนาโอ้ยแดดดีเนาะแม่ถึงแม้ว่าฝนจะตกแต่ก็มีแดด
อะไรคะ
นั่นคือความปิติยินดีของไทยด้วยเทพเทวาอารักษ์
ค่ะนี่เบอร์ไลน์ลูกสาวท่านค่ะ
ที่ได้อาราธนาเชื้อเชิญมาณสถานที่นี้
ค่ะ ค่ะที่จะสั่งของใช่ไหมพี่
นะครับองค์เทพ
หมายถึงว่าโอ้ add ไลน์เข้าไปเพราะว่าไลน์แกมันเต็ม
ท่านได้เสด็จมาแล้วถือว่าเป็นบุญเป็นบารมีของเราจะประกอบกิจการสิ่งใด
ใช่ค่ะใช่ใช่ อ๋อค่ะ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองโภคทรัพย์สมบูรณ์ธนสารสมบัติบริวารสมบัติทุกท่านหน้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในการบัดนี้ข้าพเจ้าจะได้ขอนำกล่าวอานำพาญาติธรรมทุกท่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
กล่าวถวายเครื่องสังเวยกล่าวถวายเครื่องบรรณาธิการแก่องค์เทพเทวาที่ได้อาราธนาเชื้อเชิญมาณบัดนี้ก็ข้าเทิน
ค่ะเดี๋ยวบอกแกให้ค่ะ ค่ะ ค่ะ แฟนคลับ เอฟซีนะคะท่านผู้ชม
ว่าตามข้าพเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต
ท่านมีจุดประสงค์ที่จะมาทำโรงทานค่ะ วันนี้ก็เลยรอพบพี่
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอ่อขอประทานอภัยค่ะ รอพบคุณแม่สาวดำก่อนนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
แต่พอดีคุณแม่ท่านอยู่ใน
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปรำพิธีนะคะ ก็เลย
นะโมตัสสะภะคะวะโต
รอทำพิธีก่อนแล้วจะไปตั้งโรงทานค่ะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวสาวบึงจะพาท่านผู้ชม
สาธุ สาธุ
ไปกิน
สาธุ
อาหาร
นะโมเม
ที่โรงทาน ด้วยกันนะคะ
ชัยมังคละ
ว่าเราไปดูว่ามีอะไรกันมั่งนะคะท่านผู้ชม
ภูมิเทวานัง สักกรวันทานัง สุปพยัญชนะ สัมปันนังโภชนานัง สาลีนังสปริวรัง อุทกังวรัง อาคาฉันตุ สัพพทาติ หิตายะสุขายะสันติอุเทวานังเตปิตุมหัง อนุรักขันตุ อโรคเยนะ สุเขนันจา ข้าพระเจ้า ชื่อนามสกุล ขอถวาย บัลลังก์บายสี เก้าเสียน แก่ทวยเทพเทวา ปูนาคายานาคี ขอให้เกิดอำนาจบารมี ศักดิ์ศรีแห่งความดี ทรัพย์สินเงินทอง จงมีมาด้วยเถิด ขออย่าได้ติดขัด ฝืดเคืองขอให้เจริญยิ่งวัฒนา ด้วยใจศรัทธา ทรัพย์จงมีมา อันตรายโรคภัยอย่าได้มาบีทา ขอให้เกิดมงคลชีวิต ให้ศักดิ์ศรี ด้วยบุญญาฤทธิ์ ทุกพระองค์ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอถวาย บายสีเทพ บายสีพรหม บายสีหลัก บายสีต่อ บายสีปากชาม ขอให้เทพไทยทุกพระองค์ เสด็จลงมาปกปักรักษา ค้ำคูณเงินทองค้ำคูณบารมี ค้ำคูณกุศล
บรรดาลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะคะ
ให้แก่เจ้าภาพ ถึงลูกถึงหลาน บริวารทุกคน
ทั้งยังเดินทางมาไม่ถึงก็มีนะคะท่านผู้ชม
ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย ผลไม้หลายอย่าง ดังโบราณที่ได้เตรียมมาถวาย องค์เทพเทวา ปู่พญานาค ที่ที่ได้เสด็จมา จะทำการสิ่งใด ประกอบกิจการใด ขอให้เงินทอง กายกองมากมี ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย ขนมหวานหลายอย่าง ดังโบราณ ที่ได้ตั้งจิตตั้งใจ นำมาถวาย ขอให้ข้าพเจ้า ประกอบกิจการใดๆ ให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้เกิดมหาเสน่ห์ มหาโชค มหาลาภ มหานิยม ตลอดไปด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย น้ำปานะ เป็นต้นว่า น้ำส้ม น้ำแดง น้ำเขียว น้ำมะพร้าว ซึ่งเป็นน้ำทิพย์ หากข้าพเจ้า ประกอบกิจการใดๆ ธุรกิจใดๆ อาชีพใดๆ คนในบ้านในเรือน ของและครอบครัว ของข้าพเจ้า ขอให้เงินทอง ไหลคล่อง มิขาดสาย ตลอดไปด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย ไข่ต้มสุก ขออย่าได้มีปัญหา มาทำลายชีวิต ของข้าพเจ้า ขออย่าได้ติดขัด ขอให้สุขสมหวัง ตลอดไปด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพเจ้า ขอถวาย ถั่วและงา ทุกชนิด เป็นต้นว่า ถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วเขียว ถั่วเหลือง ถั่วลิสง งาขาว งาดำ ทุกประเภท หากข้าพเจ้า ตกธรณีใด ขอให้เจริญงอกงาม เกิดเกิดอำนาจบารมี อำนาจบุญ ก่อเกิดทรัพย์ ตลอดไปด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ชื่อนามสกุล ขอถวายธูปเทียนมาลา พร้อมขันห้า ขันแปด บายสีเปิด ขันบายสี ด้วยกายวาจาใจ และวาจาจิต ให้แก่องค์เทพทั้งหลาย ในวันนี้ หากข้าพเจ้า ไปเว่าพิษสบบาน ด้วยกายวาจาใจ ให้แก่องค์เทพทั้งหลาย หากในวันข้างหน้า ด้วยบุญญาบารมีเก่า ของข้าพเจ้า ยังไม่ถึงความสำเร็จ ตามปรารถนา ขอให้เทพไทยทุกพระองค์ เสด็จลงมา พิจารณา เสริมบุญวาสนา ให้แก่ข้าพเจ้า สำเร็จด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพเจ้า ขอถวาย ผ้ารำนางรำ ขออย่าให้ติดขัด ขอให้ชีวิตนี้ ของข้าพเจ้า มีแต่โชคแต่ลาภ อย่าได้เจ็บได้เป็น อย่าได้ป่วย ตลอดไปด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมจิตน้อมกาย น้อมใจ ถึงองค์พระบารมี พระมหา
เดินมาดูโรงทานกันนะคะท่านผู้ชม
เทวา ปู่นาคา ย่านางบุรี พ่อปู่ฤาษี
เป็นดาราหน้ากล้อง <laughs> ขายเอาเหมือตัวทีมงานสาวดำผ้ารวยขายเอาเหมือตัว
ตอนนี้บ่ได้ก่อสร้างได้กินข้าวก่อน
เอาก็คือการมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกันออก เมือดนั่นละ
ทีมงานสาวดำพารวยกำลังสิกินส้มตำครับ
<laughs>
โอ้รสรสชาติมันจัดจ้านแห้งครับนี่
กำลังทำทา
กำลังทำทา
โอ้แซ่บคนอยู่ครับ
จ้า
กล่องบ่มากเลยบ่กิน
แม่นถ้ากล้องบ่มากก็เลยสิบ่กินว่าติ